เพื่อนๆครับล่าสุด Bitcoin เองได้มีการดีดตัวขึ้นไปสู่โซน สามหมื่น ดอลลาร์ การพุ่งขึ้นในรอบนี้บ่งบอกถึงอะไร และสำคัญยังไงบ้าง โมเมนตัมบางอย่างเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ หน้าเทรดของเราจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน วันนี้ผมมีข้อมูลมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังไปติดตามรับฟังกันครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆ ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆกดไลค์ให้ผมหน่อยเนาะคนละไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตด้วยเนาะผมขอกำลังใจแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ผมจะได้มีแรงออกมาทำคลิปในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆแรงของผมเนี่ยก็คือเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละเนาะโอเคครับเพื่อนๆใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเรามาทบทวนกันก่อนนะครับใน สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เนาะซึ่งผมได้มีการอัปเดตไปแล้วว่ามุมมองของ Bitcoin ที่น่าสนใจเนี่ยเราควรจะรอแถวแถว low เดิมนะครับใครที่อยากจะเข้าเทรดนะเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นหน้าเทรดในฝั่งของ คิว เอ็ม แอล นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณคล้ายๆ Head and Shoulder นะเป็นไหล่ซ้ายหัวนี้เป็นไหล่ขวา ก็ได้มีการลงมาถึงจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าเทรดอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ให้ ซึ่งจุด ที พี ก็มีอยู่ สอง จุดนะครับ ก็จะเป็นจุดแรกบริเวณนี้ แล้วก็ช่วงที่ สอง ผมยังมองว่าราคา Bitcoin ยังมีโอกาสหรือมี gap ให้ปรับตัวขึ้นไปได้อีกอยู่นะครับ ใครที่เทรดเข้าเทรดมาก่อนหน้านี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามีแท่งกลับตัวแท่งนี้นะครับ เป็น bullish engulfing นะ เพื่อนๆอาจจะใช้การเลื่อน stop loss นะครับ บางทุนไปนะครับ หน้าเทรดของผมเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปแบบประมาณนี้ครับ ก็คือยังขึ้นไปต่อได้อยู่ ระยะสั้นอาจจะย่อไม่ย่อเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง เราดูในรูปแบบนี้ก่อน นั่นก็คือในเป็นในฝั่งของ broadening wedge นะครับ ในภาพนี้ที่ย่อมาจะเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างออก แสดงว่าระยะสั้นถ้าใครเข้าไม่ทันนะครับ อาจจะต้องรอย่อตามโซนฟิโบนัชชีที่มันยิบย่อยขึ้นไปอีกนะ อาจจะต้องรอแถวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็ว่ากันไป ซึ่งถ้ากรณีของ broadening wedge เนี่ย ผมจะมอง target ขึ้นไปถึงช่วงราวๆประมาณ สามหมื่นห้าร้อย ได้อยู่นะครับ ก็คือ break high ระยะสั้นไปอีก แล้วก็ลากยาวไปถึงช่วงเป้าที่สองของผมนะครับ หรือจะเป็น supply zone ที่สำคัญ สามหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ผมพูดประมาณนี้ก่อน และก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ของผมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างเนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็แจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับ อ่ะก็จะมีห้อง Discord ของผมเนี่ยตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาแจ้ง ยู ไอ ดี ไว้ได้เลยเนาะ แล้วผมก็จะให้ยศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์ที่ทำเพิ่มเติมนะครับในอนาคต ก็รอติดตามแล้วกันเนาะสำหรับใครที่คลิกลิงก์ OKX ของผมก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจและก็สนับสนุนผมและกันนะครับ กดลิงก์นี้ได้เลย ทีนี้เรามาดูในฝั่งของสถิติกันบ้างที่ผมได้พูดไปว่าโมเมนตัมเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ใน time frame สาม day ที่เรามีการ cross กันมาเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นรอบก่อนหน้านี้นะครับ cross กันลง แล้วก็มีการปรับตัวแล้วลงจริงนะครับ พอเจอแท่งเทียนกลับตัว ผมก็แอบเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วแท่งเทียน สาม day ก่อนหน้านี้นะครับเป็นเหมือนแท่งกลับตัวและ และห้วงปัจจุบันเนี่ยสังเกตจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับเริ่มอ่อนตัว เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มอ่อนตัวเนี่ยเริ่มเป็นสัญญาณที่น่าสนใจที่เราอาจจะเข้าเทรดเพื่อลุ้นว่า Bitcoin จะปรับตัวในภาพระยะกลางนั่นเอง ทีนี้จะเห็นได้ว่าในรอบนี้เนี่ย Bitcoin มีการ rebound จากแท่งกลับตัวเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองวัดให้ดูอ่ะขึ้นมาประมาณราวๆ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยมองว่าการขึ้นรอบนี้อย่างน้อยๆนะครับถ้า Bitcoin จะปรับตัวได้จริงๆ Bitcoin มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ถึงช่วงประมาณ high เดิมได้นะครับราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนั่นแหละผมพูดเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันแสดงว่าใครที่อยากจะเข้าเทรดนับจากนี้นะครับ ก็ต้องมีจุด stop ที่ชัดเจนนะครับก็อาจจะเป็นการหลุด low เดิมนะครับในแท่งเทียน สาม day ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์โดยประมาณเพื่อนๆอาจจะต้องยอม cut อันนี้ผมมองในภาพ spot ในภาพระยะกลางนะครับแต่นี้ถ้าเรามองในเชิงของเทคนิคแล้วแล้วก็ผมยังคงมองโอกาสว่า Bitcoin จะปรับตัวในภาพระยะสั้นและก็ระยะกลางได้อยู่ Target ผมเอามองไปไม่เกินช่วง high เดิมก่อนนะครับถ้าการพุ่งขึ้นมารอบนี้ไม่ได้มีแท่งเทียนทิ้งไส้กลับตัวแบบนี้ อันนั้น เราก็ค่อยไปกาวกันต่อไปราคา Bitcoin อาจจะขึ้นไปถึงประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เลยก็ได้ เนื่องจากตรงนั้นอาจจะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญจากการที่อะไรครับ Bitcoin มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้อยู่เนี่ยผมทำไว้เลย สามหมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์ฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาสของเพื่อนเพื่อนพร้อมที่จะรับความเสี่ยงไหมถ้าใครพร้อมที่จะรับความเสี่ยงจุด cut loss ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคหรือเปล่าซึ่งจะเห็นได้ว่า ทิ้งทวนสุดท้ายแล้วกันนะครับถ้าการขึ้นไปรอบนี้มีสัญญาณในการกลับตัวราคา Bitcoin อาจจะเป็นการขึ้น เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่นะครับตามเป้าต่างๆที่ผมทำเอาไว้เนี่ยขึ้นไปไม่เกิน high เดิมนะสมมตินะครับเกิดแท่งเทียนกลับตัวแถวช่วง high เดิมนะสมมตินะครับอ่าผมทำเอาไว้ สมมติมีนะครับผมจะมองเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อมายัง target ต่างๆหรืออาจจะลงได้ถึงสี่เลยประมาณ สองหมื่นสองพัน เลยเนื่องจากอะไรครับผมทำให้ดูแล้วเนาะว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยผมมองเป็นเหมือนอ๋อ mega four นะครับขึ้นหนึ่งลงสอง สามตรงนี้ยังคงเป็นสามอยู่นะครับถ้าขึ้นไปไม่ผ่าน high เดิมเนี่ยผมยังคงมองเป็นสามเพื่อจะลงสี่ก็จะเหมือนช่วงนี้ครับขึ้นสามแล้วก็เพื่อที่จะลงสี่ยังคงเป็นไปได้ฉะนั้นแล้วผมจะยังไม่ปิดโอกาสตรงนี้เพียงแค่ว่าถ้าเราเล่นสั้นเราก็เป็นหน้าเทรดประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเทรดประมาณนี้แทนอ่าอันนี้เป็นเล่นสั้นก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ชอบการทำคลิปของผมเพื่อนๆสามารถให้กำลังใจผมได้หรืออยากวางแผนเทรดไปกับผมนะครับก็จะเป็นการแชร์มุมมองไว้ที่ห้อง Discord เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นเพียงแค่วันละสิบบาทหรือเดือนละสามร้อยบาทนะครับชำระผ่าน Shopee Pay ได้เลยนะข้อมูลผมก็จะอัปเดตไว้ใน YouTube แล้วก็ใน Discord นะครับโอเคทีนี้ที่มาที่ไปบางอย่างที่ Bitcoin อาจจะปรับตัวได้หลังจากนี้เหตุผลสนับสนุนอาจจะมาจาก whale หรือวาฬได้มีการเปิด Long Position แถวๆโซน สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับฉะนั้นแล้วช่วงโซนปัจจุบันของเราก็ยังไม่ไกลกับ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์มากมายนักการที่ whale หรือวาฬเขาได้ เปิด Long Position แถวโซนนี้อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี สาม Day มีการที่จะปรับตัวอ่อนตัวลงแล้วไหมมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปถึงช่วง high เดิมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจจุด cut loss อะไรต่างๆผมก็ได้แบ่ง อาร์ อาร์ ไว้เพื่อนๆดูแล้วนะครับก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูได้ ส่วนในภาพระยะสั้นเองอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับจากการที่ funding rate แล้วก็ในฝั่งของ open interest ก่อนหน้านี้เนี่ยคนได้ bet ฝั่งขา long จนเกินไปเนาะก็อาจจะมีการล้างสภาพคล่องลงมาบ้างนะครับเห็นได้ว่า Open Interest ก็มีการดีดตัวลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับในภาพระยะสั้น ซึ่งก็จะสอดคล้องกับในฝั่งของการที่ขึ้นไปล้างสภาพคล่องประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับอาจจะเป็นการย่อพักตัวแถวๆสัก สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นสามพัน อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ ผมยังมองโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะ ยังมองไปถึงช่วงประมาณไม่เกิน high เดิมนะครับ ผมมองประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะไงผมก็ฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX เนาะเป็นการให้กำลังใจผมได้นะครับ คลิกที่ลิงก์ OKX จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะเพื่อนๆมาแจ้ง ยู ดี ดี ได้ที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับ ส่วน Bitcoin เองนะครับ เอาง่ายๆผมก็โฟกัส สอง แผนนะครับ แผนแรกก็คือตาม เอ็กซ์ ดี สาม Day ที่มีการ cross กัน แล้วก็ในฝั่งของอ๋อ broadening wedge ตรงนี้นะครับ ผมยังมองโอกาสที่ Bitcoin จะปรับตัวได้ในภาพระยะสั้นขึ้นไปไม่เกิน high เดิมก่อน ขึ้นไปถึง high เดิมแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแผนหรือเปลี่ยนมุมมองนะครับอ่ะนี่แผนแรก แผนต่อไปก็จะเป็นกรณีนี้ครับที่ผมแอบมองไว้ก็คือมีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงมาก็ได้ แล้วก็ค่อยไปโฟกัสขา short เมื่อเกิดแท่งเทียนในการกลับตัวแบบนี้ อันนี้ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งฉะนั้นแผนของผมเนี่ยจะเป็น สอง แผนเลยนะครับทั้งขาขึ้นและก็ขาลงนั่นเองครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันใหม่กับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ